สวัสดีค่ะ มรกตอังอำนวยสิริ หัวหน้าศูนย์วิจัยและประกันคุณภาพธาตุอาหารพืช บริษัทเจริญโภคภัณฑ์โปรดิวซ์ จำกัด เคยสงสัยไหมคะว่า ตัวเลข สาม ตัวที่อยู่บนหน้ากระสอบปุ๋ยหมายถึงอะไร คำตอบก็คือ หน้ากระสอบปุ๋ยหรือผลิตภัณฑ์ธาตุอาหารพืช หรือที่เรียกกันว่าปุ๋ยนั้น มีตัวเลขที่หลากหลาย และแตกต่างกันออกไป โดยความหมายของสูตรปุ๋ย หรือตัวเลข สาม ตัวนี้ก็คือการแสดงค่าปริมาณธาตุอาหารพืช สาม ตัว ตัวแรก N คือไนโตรเจน ตัวที่สอง P คือฟอสฟอรัส และตัวที่สาม K คือโพแทสเซียม โดยธาตุอาหาร สาม ตัวนี้เป็นธาตุอาหารหลักของพืช แต่เนื่องจากการทำการเกษตรในแต่ละปี จะทำให้สูญเสียธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ปีละหลายแสนตัน ทำให้ดินเสื่อมโทรมจากความไม่สมดุลของธาตุอาหารพืช ดังนั้นการรักษาศักยภาพการผลิตให้ยั่งยืน ต้องรักษาความสมดุลระหว่างการนำออก และชดเชยเข้าของธาตุอาหารพืชในพื้นที่เพาะปลูกค่ะ การใส่ปุ๋ยจึงมีความจำเป็นที่เกษตรกรจะต้องเติมลงไปให้กับพืช เพื่อรักษาความสมดุลตามความต้องการของพืชค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์โทรนี้ สวัสดีค่ะ